สวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง ไปกับปาม ไอ้เหี้ยแม่งไม่ work แน่นอน ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องไปกับ ช่องตกปลาที่จะพานะไปตกปลาแต่ไม่เน้นปลาเน้นหา ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้านานมากแล้วที่ไม่ได้ออกมาตกปลาช่วงเช้าแบบนี้ เพราะว่าตื่นไม่ไหวมาตกปลากับเพื่อนผม ถ้าใครติดตามช่องผมอยู่น่าจะเคยเห็นชื่อว่านาบาส ไม้เนี่ยอุ๊ยก็โทรมาอีกปลาก็กัด
ตังไปเพื่อนกูได้3
โอเคเพื่อน
ตัวแล้วเนี่ย
แม่งมาแล้ว
แม่งมาแล้ว
ได้กี่ตัวแล้ว ดู
เฮีย
เอกหน้าบาสไม่ได้นะ20ต้นๆเองต้นไม้ที่ผมอยู่วันนี้เป็นคลอง หมายที่ผมอยู่ก็จะเป็นถนนเลียบคลองบางไผ่หมายเดิม ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆผมจะเคยเห็นว่าผมเคยมาตกแถวนี้แล้วก็ตี 5มาสุดท้ายแล้วแม่งก็แห้วหมายหน้าโดนมาปลาแม่งขึ้นแบบ จุกจับจุกจับกันใหญ่เลย ผมจะไม่พูดนะว่าจะ10ตัวหรืออะไร ผมจะพยายามให้ดีที่สุดให้สมเป็นนักตกปลาส่วนพระเอกของงานนี้ก็คือสาย seasir เป็นสายที่ผมใช้ครั้งแรกเหมือนกัน เห็นนะบางคนเขาใช้แล้วเขาบอกว่ามันขาดง่าย วันนี้กะว่าจะมาลองให้ดูว่ามันขาดง่ายจริงหรือเปล่า ยังไม่พูดถึงคุณภาพครับ เพราะกูยังไม่ได้ตี ผมให้10เต็มก็จะเป็นสีมันสดจริงๆนะ ใส่กับกระบี่ผมแล้วแม่งสวยไปเลยเนี่ยส่วนสายที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น 1.2 ถ้าผมแบบ ไปยืนข้างหน้า100 เมตรเนี่ยสิ่งที่น้าๆเนี่ยจะมองเห็นอย่างแรกก็คืออะไร อะเห็นอะไรเห็นอะไร ไม่เห็นไอ้เหี้ยมัน100 เมตรบ้าเปล่าใครแม่งจะเห็นส่วนอุปกรณ์ที่ผมจะใช้วันนี้จะเป็นเหยื่ออาบูพันปลายางรอก UL โอเคครับแค่นี้แหละ ตอนนี้ผมแอบมาตกก่อนเพื่อนนะครึ่งชั่วโมงมันน่าจะถึงประมาณ6:30ผมมาประมาณ6 โมงผมโม้ไปแล้วประมาณ30 นาทีเอาตัวแรกขึ้นมาจากน้ำให้ได้ก่อน ถือว่าลื่นใช้ได้เลยนะครับอย่าลืมเซตเบรกสัตว์ เฮ้ยกัดครับ ดูครับ โอ้ยโอ้โหโดนเป็นปลาโลมาเลยสัตว์เอ้ยไม่เอาแต่เช้าเลยเฮียแต่ไม่เต็มข้อว่ะเมื่อกี้ตื่นเต้นไปหน่อยเฮีย กดดันชิบหาย เฮียมืออย่างมันเลยเช็ดมือ เฮ้ยจริงเมื่อกี้แม่งไม่น่าพลาดอ่ะ คือวันนี้ผมใส่ตะขอเล็กมา เพราะแถวนี้ปลาตัวเล็กมันเยอะผมกะว่าเอาแบบเอาให้มันไม่ระแวงอ่ะ อุ้ยกัดครับกัดครับอยู่ครับโอ้ยเหี้ย เอา เฮ้ยไอ้เหี้ย10 นาทีกูหลุดไป2ไอ้สัตว์ติดอีกกู อะไรวะไอ้เหี้ย กูทำหลุดไป2 ตัวแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยคือกูต้องไปเปลี่ยนตะขอก่อนไอ้เหี้ย คือตะขอแม่งบางมากแม่งเล็กเลยอะที่ผมใช้มันจะแบบหนาแบบหนาเลยแล้วเงี้ยงแม่งโคตรใหญ่ อ้ายละอ้ายแล้วกู เป็นมือกา แต่ปลาอะไรไม่รู้เต็มเลยผมว่าปลานิลว่ะ มันชอบมานอนแบบริมฝั่งอะที่ปลาช่อนไอ้เหี้ย ยังลงตรงปลาอยู่พอดีเลยวะ <laughs> ดวงกูอะไรแบบนี้ตลอดอะ เฮ้ยกัดเว้ยเฮ้ยตัวเบลอเลย เพื่อนโทรมาพอดีเลยเมื่อกี้แม่งกัดเอามือล้วงกระเป๋าไปรับโทรศัพท์ไอ้เหี้ย
ดูดูดู
เอาไอ้เพิ่งวัดดิ อย่าเพิ่งวัดอย่าเพิ่งวัด
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ไอ้ดูไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวใหญ่กูแม่งกัดไอ้สัตว์แม่งโดนมาพอดีเลย2 รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม้เนี่ยโอ้โห
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โอ้ปลาโอ้
โอ้ยถ้าหลุดนี่เฮียแม่งเสียฟอร์มเลยเนี่ยเอาแล้วมันเริ่มหมดแรงแล้ว
ใหญ่เหรอ
ได้เฮียได้
เชี่ย
อุ้ยได้ อุ้ย
โอ้ยอ้วนตับเลยว่ะ
เออ ไอตอนที่กูบอกมึงอ่ะไอที่ก่อนถึงมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย คนขี้ขิงไอ้สัส
เออขับรถไปดิเดี๋ยวกูไปเอาถุงก่อน
เจอกันเจอกัน ไอ้เหี้ยไม่ได้มองเลยจะเอามือล้วงกระเป๋าอยู่เพื่อนกู ไอ้เหี้ยมันตั้งใจปะวะกัน ไอ้เหี้ยกูว่าโชคชะตากูแล้วแหละไอ้เหี้ยนี่แม่งจะให้กูแห้วตรงนี้ให้ได้เนี่ย ผมแม่งโคตรใหญ่เมื่อกี้โอ้โหกูพูดหลายรอบแล้วเนี่ยเสียดายจัด ถ้ามันกัดนะมันจะได้แบบช็อตสวยเลยไอ้เหี้ย มันไม่กัดไงคนอื่นทำกัดแล้วกูทำไม่กัด เออตรงนี้ดิ ตอนนี้กูยังไม่เข้าหมายเลยครับ <laughs> มันทางผ่าน เหี้ยกูรอไปชั่วโมงแล้วนะ โอ้สวยจัดเลยว่ะเหี้ย เหี้ยสายแม่งดีจริง <laughs> ไม่ใช่ละ เหี้ย เสียงติดชิบหายฝั่งนู้น เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกัดอย่างนี้ครับกัดอย่างนี้ครับนิ่งนะครับ นิ่งนะครับอยู่ไหมเฮ้ยยังอยู่สับสับสับ ฮะ ฮะ ผมใช้นิ้วโป้งกดสปูลเลยเมื่อกี้หวา ตึงเปี้ยเลยเมื่อกี้ สี เฮ้ย โหเมื่อกี้เต็มเหนียวเลยอ่ะแข็งปักเลยเมื่อกี้ โอ้ย เฮ้ย เหี้ย ตื่นตั้งเช้าไอสัตว์เพิ่งมาวัดปลาหลุดกูเลยจะเชื่อเลยอ้าวติดแล้ว อ้าวติดแล้วอ้าวติดแล้ว โหแล้วแม่งเข้าล็อกพอดีเลยเหี้ย เอาเข้าไปเอาเข้าไปชีวิตกู เออ แต่เมื่อกี้แม่งกัดเบาใช่ไหม แต่วัดแม่งตึงเปี้ย ยี่ก็แม่งกูอ่อนอย่างว่าวันเนี้ยเอ้ยย้ายหมายกูเปลี่ยนตะขอแล้ว โอ้ยอดยากกากๆมึงยังติดไอ้สัส น้องสอนพี่ได้นะครับ <laughs> มันเสร็จกูแน่ ไปตีตรงเมื่อกี้ดีกว่าเนี่ย ที่ตัวใหญ่มันกัดผมอะวัดไม่โดนว่ะ รอบนี้ละมึง ต้องโดนกูแน่นอนบอกเลยต้องมีตุบตับ สุดจริงไปกับปาม เมื่อกี้แม่ง <laughs> ล้อฟรีมาเลยสัส ไม่ได้สักตัว นี่ใช้ดีว่ะ
แม่งกัดกูแม่งกัดกลางน้ำเลยกูนึกว่าตัวเล็กแม่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
เดี๋ยวผมตัดตอนที่มันโทรมาออกผมจะเอานี้เป็นของตัวเองแล้วกันอุ้ยยังอยู่สับสับ
กล้องมันดับครับเมื่อกี้ ผมวัดมาแล้วตัวเบ้อเร่อเลย
กูทำหลุด4ตัวไอ้เหี้ย ตรงนี้1 2ไอ้เหี้ย ตอนตกปลาเลยแม่งมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งกัดมากลางน้ำเลยตอนมึงโทรมา นั่นไงนั่นไงนั่นไง แม่งไม่กัดไว้แม่งตาม นี่ไงนี่ไงโอ้ยกลับบ้านกูกลับบ้านแล้ว <laughs> กลับบ้านแล้วสัตว์ นี่กูตีแบบจับวางอ่ะจับวางอ่ะไอ้เหี้ยถือซะว่าเมื่อกี้มันตัวมันเล็กเล็กแบบกัดหางแล้วกัน <laughs> แต่น้ำนูนเลยนะ <laughs> เนี่ยเหี้ย ตีแบบจับวางจัดเลยเหี้ยตรงไหนตรงนั้นไอ้สัตว์เชี่ยน้ำแม่งเดือดจัดเหี้ยปลาไม่รู้ขึ้นเต็มเลย ปลาช็อกเกอร์เหี้ยเห็นเลยเนี่ย เฮ้ยเสียงหน่อยจะเอาอยู่ ดี ข้าวล็อกพอดีเป๊ะ สายเหนียวจริงหรือเปล่า ขาดไปแล้วเสียงหน่อยจะเอาอยู่ <laughs> ขาดแล้วเหี้ยขาช็อก <laughs> เยี่ยมไปเลยพัก10 นาทีทุกคน
ว่าเว้นเอา
อ๋อลื่นเลยมันคันมันต้องแบบนี้
นี่ไปไม่ได้
กูใช้ท่านี้บ่อยสุดละเฮ้ยกัดว่ะ สัตว์ กูกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ท่านี้กูใช้บ่อยไอ้ที่มันหมุนๆก่อนอะ
ไอสัตว์นี่
เฮียฝั่งโน้นอะกูต้องลองไอ้เฮียแต่ว่าอย่ายืนใกล้กันดีกว่า <laughs> เออวันนั้นผมมาซ้ำอีกรอบหนึ่งไอ้เฮียน้ำแม่งน้อยแบบตีไม่ได้เลยอะ เฮียด้านหน้าโคตรน่าแดกอะ <laughs> เฮ้ยนั่นไง เฮียน้ำนูนมาเลย นั่นไงตึ๊ดแล้วตึ๊ดแล้วตึ๊ดแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่สัตว์มาแล้วเต็มแรกกู เฮีย มันนานเหลือเกินกูไม่ได้แต้มแรก รัด เฮียเปลี่ยนตะขอแล้วได้เรื่องครับเปลี่ยนตะขอแล้วได้เรื่องใช่ ก็ดีนะครับประมาณ165 กรัมยังไม่ถึง2เลยครับ <laughs> ตัวแม่งเล็กจัด นะรู้ว่าผมลืมอะไรผมลืมพูดคำว่าสับ เฮียกูลืมตลอดเลย ประโยคเด็ดผมเลยเนี่ย อะไรวะเฮียแค่นี้มึงยังติดอ่ะมึงคิดดูดิ น้ำแม่งน้อยมาก เป็นพื้นอะ มีเปล่าไม่รู้ เฮ้ยนี่ไง เฮีย โอ้โหใสจัดเลย โอ้โหเฮียคิดว่ารถวิบากถึงแล้วครับที่หมายของเราที่เราจะมาตกวันนี้ โคตรน่ามีตัว ก่อนอื่นเลยตกบ่อเขาก่อน เฮ้ยเฮียมีเจ้าของนะเจ้าของยืนอยู่นู่น อุ้ยเฮียอย่า ลงได้ป่าวะแม่งโคตรน่าโดนอ่ะด้านหน้าเนี่ย จะลองดู โอ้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 เฮียหล่น นี่ เอาบรรยากาศมาฝากครับทุกคน <laughs> เอาบรรยากาศมาฝาก <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากครับทุกคน
ไม่มีตัวไอ้เหี้ย
เฮียก็น่าโดนอ่ะ โดนมาแล้ว เอาจริงนะ ตั้งแต่ผมตกมาเนี่ยผมไม่เคยตีแบบตีบ่อของชาวบ้านเลยเคยลงคลิปแรกอันนั้นมันขำๆผมที่บอกว่าผมชอบตกบ่อชาวบ้านเลยนะ มันไม่จริง คือบ่อเขาก็เลี้ยงไว้ไงประเด็น เขาเลี้ยงไว้เรามีสิทธิ์ไปตกได้ยังไงอะบ้าเปล่า ดูเพื่อนผมหน้าไม่อายไปตกบ่อชาวบ้านเขาดูดิเสื้อน้ำเงินเลยนะ ไอ้หนูปลาเขาเลี้ยงไว้ เออ เปล่ากูล้อเล่น <laughs> ปลาช่อน ที่ปลาช่อนมันอะไรของมันวะมันเออ ลูกเออเลย
Oh my God, bro.
โอ้ยอย่าหมวกกูบังตลอดเลยเนี่ยกูมองไม่เห็นเสาไฟตลอดเลยเนี่ย แม่งน่าโดนแต่แม่งลงโคตรยากเลยชันชิบหาย เจอ FC หมวกใส่แว่นดำอยู่ตลอดเลยนะเขาแม่งเก่งว่ะแบบเห็นด้านหลังอ่ะเห็นด้านหลังผมจำผมได้เฉยเลยขอบคุณนะครับที่ติดตามผมกลับไปตีหมายเดิมก่อนเพื่อนมันกลับไปก่อนบอกเลยว่าเสร็จผมคนเดียวหมายนั้น นั่นไง วิ่งมา อยู่ครับ อยู่แล้วก็สับเรียบร้อยครับโอ้ยเฮียเบ็ดไม่เปิดเลยเว้ยวัดเบาไปด้วย <laughs> แรงๆไม่ได้วัดแบบต่ำๆหน่อยมันมีอยู่ด้านหลังไง ไปอีกหนึ่งที่ตรงนี้2ตัวแล้วนะ แล้วเหยื่อให้น้องไปหมดแล้วกูใช้อะไรอะใจปั้มไอ้เหี้ยให้หมดถุงเลยเหลืออะไรให้เล่นวะเนี่ย ปิดคลิปแล้วครับพอดีผมต้องไปธุระต่อประมาณช่วงประมาณ 11 โมงไปไม่ทันกัดเยอะมากวันนี้มันเป็นคัน UL วัดแบบมันก็ไม่ค่อยเต็มมือเท่าไหร่อ้างคัน UL ไอ้เหี้ยปกติแม่งใช้คัน UL ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ฝากไว้ด้วยครับกับช่องไปกับปลาวันนี้ก็เจอ FC ด้วยขอบคุณมากครับที่ติดตามเห็นผมแต่งตัวแบบเนี้ยใส่หมวกดำแว่นดำหรืออะไรเงี้ยคันบิดเฟี้ยวๆกับ สายเฟี้ยวๆอ่ะทักผมได้นะแจกเหยื่อเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมให้ไปหมดซองเลยไม่ได้ขอนะแต่ผมเป็นคนให้เองฝากไว้ด้วยครับกับช่องไปกับปลา น้องนาคงสงสัยว่าทำไมคลิปนี้ถึงยังมีต่อตกปลาตอนเช้าเสร็จก็กะว่าจะไปนอนแล้วก็นั่งตัดคลิปแต่ว่า แม่งนอนไม่หลับไอ้เหี้ยแม่งวัดหลุดเยอะเกินมันวัดหลุดเยอะจนแบบผิดวิสัยอ่ะเคยวัดหลุดเลยขนาดนั้นเลยนะ โคตรแปลกอ่ะก็เลย มาแก้มือไม่งั้นนอนไม่หลับแน่เลยคืนนะเริ่มสงสัยในฝีมือตัวเองแล้วว่ากูตกปลาเป็นจริงหรือเปล่าลอกเดิมคันเดิมไอ้เหี้ยชุดเดิมด้วยนะเอาจริง เปลี่ยนแค่กางเกงเฉยๆไม่ได้วันนี้นะนอนไม่หลับแน่นี้วัดแห้วอีก กูไม่น่าจะกลับบ้านแล้วแหละอยู่แถวนี้แหละ พรุ่งนี้เช้าตกใหม่ นั่นไง นั่นไง อยู่ปะ มันโฉบแล้วมันก็ มันโฉบแบบมันโฉบเหมือนจะกัดอะแต่แม่งไม่กัดไอ้เหี้ยนั่นไงตามวะ ตามแต่ไม่กัดวะ ทำไมวะ เชี่ยกูเปลี่ยนสีเหยื่อยางแล้วมั้ยมันผิดปกติเหรอเชี่ยกูไม่เคยเห็นสีนี้เหรอ <laughs> เออเอากับมันนะ ครั้งแรกแล้วมันอร่อยนะเว้ย นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงบินเลยเฮียปลาช่อนกูก็ตกง่ายนี่หว่าปลาช่อนก็ easy นี่หว่าทำไมตอนเช้าก็ตกไม่ได้แบบนี้วะตีไปไม่ถึง10ไม้อะ ก็ได้แล้วว่าตอนเช้าแม่งแกล้งกูโอ้ยเหี้ยใส่แม่งตัวโตคลิปแรกเลยเฮีย <laughs> ใหญ่กว่ากระดอผมหน่อยนี่ จำไว้เลยนะเฮียปลาแม่งตกแบบนี้ไอ้สัตว์โอเคครับแค่นี้แหละจุดประสงค์ผม มาแค่นี้ มาดูเฉยๆว่าฝีมือกูยังอยู่หรือเปล่าเฮียกลับบ้านแล้ว เฮียกูออกมาประมาณ15 นาทีกูกลับแล้วมาพิสูจน์ฝีมือเฉยๆว่าฝีมือยังอยู่ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับก่อนจะไปขาย seasir เห็นโมไว้ตั้งแต่เช้าแล้วความสวยเต็ม10เลยสวยผมให้เต็ม10เลยนะความลื่นเอาไป8เลยแล้วกันโอเคเลยนะกับราคาเนี้ย100 ถึง 200เกณฑ์เนี้ยแล้วแต่ร้านนะส่วนเรื่องของความเหนียวทนทานพวกขุยอย่างเงี้ยผมยังไม่เจอเลยนะผมตีมาตั้งแต่เช้ายังไม่เจอขุยเลยว่าเขาติอย่างหนึ่งเลยความเหนียว ตัวที่ผมใช้ก่อนหน้านี้เป็นของญี่ปุ่น ราคาก็ใกล้ๆกันเลย ไอตัวนั้นอะ PE 1นะแม่งเหนียวกว่า PE 1.2 อีกก็ไม่ได้ขนาดขาดง่ายขนาดแบบตีไปแล้วสายมันขาดอะแต่มันไม่ได้เหนียวอะไรขนาดนั้นนะถ้าเราแบบไม่ได้ใช้งานอะไรดึงกระชากแรงอะไรขนาดนั้นนะผมให้ผ่านนะแล้วสีมันสวยนะมันเข้ากับรอกผมเลยน่าจะใช้ยาวๆนะสายตัวนี้ก็ถ้าใครสนใจเข้าไปดูในช่อง TikTok ผมไปกับปามพิมพ์ไปก็น่าจะขึ้นแล้วแหละตรงไว้ในร้านค้าโอเคครับผมเจอกันครับ